เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลก จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และเชียงใหม่ถูกจัดให้เป็น 3 อันดับแรกที่มีสถิติการฆ่าตัวตายสูงที่สุดในประเทศไทย ในทุกๆวันเด็กๆของเราถูกชักชวน หรือถูกล่อลวงจนกลายเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ถูกชักจูงให้เข้าไปพัวพันกับยาเสพติด ในทุกๆชั่วโมง เด็กนักเรียนของเราคลอดลูก 15 คน เรามีเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะกลายเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกน้อย ในทุกๆวันเด็กๆของเรา ลูกหลานของเราถูกปล่อยให้เผชิญหรือผจญกับปัญหาชีวิต การทดลองสารพัดรูปแบบ โดยปราศจากที่พึ่งและมองไม่เห็นทางรอด ในพระธรรมมัทธิวกล่าวว่า พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ไม่ปรารถนาให้ผู้เล็กน้อยเหล่านี้สักคนหนึ่งพินาศไป เมื่อเราพูดถึงเด็ก คิดถึงการทำงานกับเด็กๆ หลายคนอาจนึกถึงความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็ก คิดถึงความสดใสร่าเริงของพวกเขา แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไป เด็กๆเฉกเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ หากเขาไม่มีพระเยซูคริสต์ พวกเขาก็เป็นผู้ที่ขาดแคลน ผู้ยากจน ฝ่ายวิญญาณ เด็กมากมายไม่เคยได้ยิน หรือไม่เคยรู้เลยว่าพระเยซูเสด็จลงมาบนโลกนี้ เป็นพระเจ้าที่สามารถช่วยชีวิตของเขาได้ พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่า พวกเขาถูกสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้าและเป็นที่รักของพระองค์ นิมิตของ CF สาขาเชียงใหม่คือ เราปรารถนาที่จะเข้าถึงเด็กทุกคน ทุกชาติพันธุ์ และทุกๆวันในภาคเหนือ วันนี้ CF ของเราออกไปประกาศข่าวประเสริฐกับเด็กๆในชุมชน ในโรงเรียน ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากข่าวประเสริฐ เราเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่จะนำเด็กๆมาถึงพระเยซูคริสต์ มาถึงความรอด เพื่อข่าวประเสริฐนี้เองจะช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ให้เติบโต มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยพวกเขาในการดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ มีกำลังที่จะต่อสู้กับการทดลอง ความท้าทายมากมายในชีวิตของพวกเขา พระเยซูกล่าวกับผู้ที่ติดตามพระองค์ว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมาก แต่คนงานยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงอ้อนวอน พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนา ให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ วันนี้ท่านสามารถตัดสินใจที่จะร่วมมือกับเราในการถวาย เพื่อเราจะมีคนงานของพระเจ้าเพิ่มขึ้น CF ถึงจะมีองค์กรแม่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา แต่เงินงบประมาณที่เราใช้ในแต่ละเดือนเกือบทั้งหมด ได้รับการสนับสนุนจากคริสตจักรไทย และผู้ถวายภายในประเทศ ซึ่งเป็นผู้ที่เชื่อที่รักพระเจ้าเหมือนท่าน และต้องการเป็นหุ้นส่วนของการประกาศข่าวประเสริฐกับเด็กๆในประเทศไทย CF ต้องการเข้าถึงเด็กในทุกจังหวัด ทุกชาติพันธุ์ในภาคเหนือ เงินถวายของท่านไม่ว่าจะเป็น 100 บาท 500 บาท หรือ 50,000 บาท สามารถช่วยสนับสนุนคนงานของพระเจ้าที่จะออกไปพบกับเด็กๆในพื้นที่เหล่านั้น นำข่าวดีเรื่องของความรอดและความหวังไปถึงเด็กๆและครอบครัวของพวกเขา ในทุกๆวันเด็กๆของเรา ลูกหลานของเราต้องเผชิญและผจญกับปัญหา การล่อลวง ความท้าทายในชีวิตมากมาย ท่านต้องการร่วมมือกับเราไหม ในการนำข่าวประเสริฐ ข่าวดีของพระเยซูคริสต์ไปถึงเด็กๆ โดยผ่านการถวายของท่าน หากเป็นเช่นนั้น ท่านสามารถติดต่อเราได้ ผ่านทางช่องทางต่างๆ บนหน้าจอนี้